เดิมคันแรกครับ คันแรกเลย โอ้ ตัวแจกตั๋วลีโอ ลีโอ เอาเลย เวลาเอาออกอะ เอายังไง
โอ้ ขึ้นไงเลยวะ
ฮะ
เออ นี่ไงฝานี่
โอ้ นี่นะ
ขึ้นเลย
โอ้
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ดูอะ ออกเป็นไอเลยเนาะ ดินแข็งเลยทีเดียว
แข็งแล้วนี่ข้างบน
แข็งเลย นี่ถ้าไม่ได้ฟันนี่มา
ไอ้นี่เจาะทำทางก่อนไหมหรือยังไง ใช่ไหม
ไม่ มันจะเปิดถอยไปหมดแล้วนะ แล้ว
รถบ้านไง
แต้มกินข้าวยัง ฮะ กินข้าวยัง ฮะ
เออ จอด ตักให้มันครบก่อนแล้วค่อยจอด แล้วก็ออกไปกินข้าวก่อน
ดินแข็งเนี่ย อ๋อ สังเกตดูช่วงว่าอากาศเลย มันไม่มีควันเลย เนี่ย ดูอะเนาะ
ไอเฉยๆ เป็นไอความร้อนเฉยๆ
เทอร์โบเขาดีจริงเลย
เป็นกับเทอร์โบ
เป็นกับเทอร์โบจริงๆ ด้วยครับ ดีนะ ผมไม่ให้ปั๊ม ช่างปั๊มมาเช็คปั๊มอ่ะ เขาบอกผมว่า เปลี่ยนเทอร์โบมาไหม
เออ
ผมว่าเปลี่ยนครับอ้าว
เออ
งั้นคุณไปดูเทอร์โบคุณก่อน
เออ
เขาบอกมาอย่างนี้เลย
เออ ช่างเขาไม่อยากได้เงินไง
เออ ดี
นี่แหละ มากเลยอะ คือช่างแบบเนี้ยจะดี
เขาบอกว่าไปเอาเทอร์โบเก่าคุณมาใส่ดูก่อน
เออ
ถ้ามันไม่มีแสดงว่าเป็นกับเทอร์โบ
ใช่
ถ้าคุณมาเช็คปั๊มอ่ะ ถ้ามันเป็นเทอร์โบอ่ะเหมือนเดิม
เสียเงิน เหมือนเดิม เสียเงินเปล่าๆ
นั่นแหละ ช่างเขาแนะนำดีมากเลย ดินไหม ดินปลวกเลยไหม
ปลวกแล้วนี่ ปลวกนั่นนี่ ดินปลวกนั่นนี่
ใส่เอง ใส่เอง
ใส่อีก
เปิด ไอ้มาเก็บนี่ต้องเปิดตัวหน่อยเนี่ย ไม่ต้องให้มันเกี่ยวหรอก
ทำไมมันแข็งบอก ฮะ
ดินปลวก
นั่นแหละดินปลวกแล้วเป็นไง
จักแล้ว
อ้าว แล้วคุณพูดมาทำไม คุณพูดไม่รู้ ฮะ ก็รู้ว่าดินปลวกเป็นยังไง ถ้าเอาไปเทแล้วมันเป็นยังไง คุณวิ่งดินยังไง ทำไมคุณไม่รู้
ไม่รู้ ผมขับหกล้อครับ ไปปล้นธนาคารแน่นอน ได้ครับ กว่าแกรีบกว่าจะย้ายรถมา
เปิดแตรหน่อย สามช่าหน่อย สามช่าหน่อย คันแรก สามช่าหน่อย เออ มันจอดกินข้าวก่อนเด้อ ปลืด ไปโต เอาวิ่งสามคันเหรอ
เอา คน 700-800
เอาไหนธงอ่ะ อ๋อ รถไอ้ธงอยู่นู่น ต้องให้ไอ้ธงอ่ะขับรถไถไปเอารถหกล้อมัน
เก้าเหรอ
เออ ใช่ ใช่ เนี่ย ปกติงัดแค่เนี้ย ควันเนี่ย
ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว
ผ่านไหม ผ่านไหม ผมว่าผ่านแล้วเลยนี่ มันไม่มีควันหรอก เนี่ยทำงานขนาดนี้มันต้องมีควันแล้ว
อันนี้มีท่อน้ำไหมวะ
นี่แหละเนาะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
มี
ไหน
นี่แหละ ผ่านแล้วเนาะ ว่ามันไม่มีควันเลยไหม
ไอออสทำไมจุกลึกแท้ล่ะ
เป็นกับเทอร์โบจริงๆด้วย โอ้ย ขอบคุณช่างเช็คปั๊ม อะไรนะ อำเภอชุมพวงมากครับ ผมโทรไปหาแก แกบอกว่า เทอร์โบอันเก่านี่มีควันไหม ผมบอกว่าไม่มีครับ ผมเปลี่ยนเทอร์โบใหม่มันเลยเป็นควัน แกเลยบอกว่า งั้นน้องลองเอาเทอร์โบเก่ามาใส่ดู ถ้าเทอร์โบเก่ามันมีควัน เดี๋ยวผมไปทำปั๊มให้ เขาบอกอย่างนี้ ผมก็ลองเอามาใส่ดูครับเนี่ย ปรากฏว่าได้ผลครับ
เดี๋ยวเอาเทอร์โบนั้นไปทำครับ เดี๋ยวผมเอาไปทำให้ เทอร์โบตัวนั้น เอาไปให้ช่างต้นบิวใหม่ให้
เห็นไหม
เดี๋ยวจะแมคโครจะเสียงท่อปู้นะครับ คอยดูนะครับ
ดีมากเลย ไม่หมดเงินหมื่น ค่าเช็คปั๊มนี่หมดเป็นหมื่นเนี่ย
นี่เราล้างหมดค่าน้ำมันเท่าไหร่ น้ำมันไหน
หมด 50 บาท
<laughs> นี่ครับ ล้างเทอร์โบหมด 50 บาท
ผ่านแล้วไม่ต้องเปลี่ยน แจ๋วเลย
ยอดหน้าดำเมื่อวานหรือเปล่า เทอร์โบมันไม่ออกควัน ยอดช่าง
เออว่ะ โอ้ดีกว่าเดิมเยอะเลย
เนี่ยมันควันออกอย่างเงี้ยมันปกติของมัน ดินแข็งนะนี่
แข็งแล้ว มาใส่ฟันแหลมมานะเนี่ยโอ้โห ถ้าไม่ได้ฟันนี้มาเนี่ยเรียบร้อยเลยงานเข้า เสียท็อปบอกให้เสียไปเจอกันที่ท่าตูม
ห่วย
โอ้ย
อู้
เฮ้ย โอ้ยใครไม่ได้อาบน้ำนี่ เนี่ยสังเกตดูอ่ะถ้าขับ ถ้าวางเมื่อกี้นิ่มๆไม่ดังกึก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 อ่ะปูมันไม่ร้าวหรอกแต่ถ้าเราวางแรงๆอ่ะปึ๊บมันกระแทกรถสลักงูอ่ะ
อืม
ถ้ามันค่อยๆวาง
เขาดูว่าจะผ่านไหม ช่างเฮลนี่
เสียท็อปให้ไปหาที่ท่าตูม อะไรอะไร
ช่างเฮลจะ
เอออึ้งอึ้งอึ้ง
ไหน
นั่น อึ้ง นี่ อึ้งอึ้ง
ฮิงอยนี่เจือเร่ง
อีกรถ
เมียไหม
ใช่ไหม น่าจะใช่นะ
โกรธไหม ไม่อาเต็ม หิงโกรธหรือหิง
ไม่รู้
โกรธฮะนี่
รางงานกันนี้ รางงาน
โอ้โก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 
ผ่านแล้วแหละ
เอา มันไปเปลี่ยนปลายท่อใหม่เหรอ
เขาเดินขึ้นข้างบน ตรงไม้อ่ะ
เออ
ตัดไม้ออกแล้วเสียบมาโน่น
ช่างจีเดิน
มันก็เลยออกไปโน่นได้
ใหม่
ใช่
ก็ตอนแรกก็ทำให้ทำอย่างนั้นตั้งแต่แรก
อันนี้จะไปทำเหมือนกันนี่
เออ
เดี๋ยวค่อยใส่บางส่วนใหม่ก่อน
จะได้ไม่ต้องเจาะบางฝุ่น
เฮ้ยฟันเริ่มมาแล้วว่ะ มาไหม น้อยเดียวเนาะ
เอาลองดูดิออส
เนี่ยมาแล้วเนี่ย นิดเดียวเนาะ
นิดเดียวมันเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่มันออกเป็นลูกเลยดิ ต้องถามไอ้ออสว่า แรงอ่ะ มันแรงกว่าเดิมไหมต้องถามไอ้ออสด้วย การดึงมาน่ะ
ได้
ซีตี
ฮะ
โน
ได้ครับ นิดเดียวเรียนเบิร์ดเหรอ โอ้ดินแห้งเยอะขนาดฝนตกแรงกันเนาะ มันเคยซึมไปข้างล่างบ่ อยู่คาเนาะ
ไม่ซึมดอก ข้างล่างก็ไม่ซึมดอก
นั่นแหละ
ในสระน่ะ
เริ่มมีควันนิดหน่อยครับ เอ๊ะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ